พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวผู้ไทย คุณมั่นในพุทธธรรม
การแสดงรำมวยโบราณชุดนี้นะครับเป็นการแสดงรำมวยโบราณประยุกต์นะครับจากน้องๆป .3 นะครับฝึกซ้อมโดยคุณครูอภิวัฒน์สิทธิวิสัย นะครับถ้าท่านอยากรับชมอยากติดตามเด็กๆวงผักผลไม้รวมโรงเรียนเทศบาล4นะครับก็เข้าที่แฟนเพจ Facebook นะครับหรือว่า YouTube นะครับ มีทุกการแสดงมีทุกการฝึกซ้อมของเด็กๆนะครับ ถ้าท่านผู้ปกครองคนไหนนะครับอยากจะให้ เด็กๆอยากให้ลูกหลานนะครับไปฝึก ไปซ้อมดนตรีซ้อมการแสดงแบบนี้นะครับก็ นำลูกๆไปเรียนได้ที่โรงเรียนเทศบาล4นะครับเปิดรับตลอดนะครับ โรงเรียนเราอยู่บริเวณ หนองสนมนะครับด้านหลังโลตัสนะครับ อยู่ใกล้ๆศาล นะครับ นักแสดงเป็นนักแสดงชั้นป .3 นะครับด้านหน้า น้องฝ้ายน้องโอมน้อง แตงกวานะครับด้านหลังน้องเกียรติหญิง น้องป๊อและก็น้อง นีนี่ วันนี้นอกจากจะเป็นการแสดงรำมวยโบราณแล้วเรายังมีการแสดงอีกหนึ่งชุดนะครับจากน้อง นักเรียนชั้นป .1 นะครับนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ ทุกท่านสามารถให้กำลังใจเด็กๆได้นะครับทางกล่องให้กำลังใจด้านหน้าได้เลยนะครับวันนี้เด็กๆออกมาหาประสบการณ์เรียนรู้แล้วก็ทุนการศึกษานะครับของน้องๆนะครับ ขอบคุณครับ ท่าต่างๆที่ท่านเห็นนะครับเป็นการ ประยุกต์ท่ารำมวยโบราณที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสกลนครของเรา มาให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ออกกำลังกายไปในตัวนะครับสังเกตว่าแต่ละท่าเนี่ยจะมีให้เด็กขยับแข้งขยับขา ครับเป็นการ ให้เด็กๆมีกล้ามเนื้อที่สมบูรณ์แข็งแรงไปในตัวนะครับ การแสดงที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นการแสดงรำมวยโบราณประยุกต์นะครับซึ่งเป็นการรำประเภทรำหมู่นะครับ ในการรำประเภทรำหมู่นี้ก็จะมีท่าทาง ประกอบด้วยกันทั้งหมด9ท่า นะครับซึ่งน้องๆก็ได้เรียนรู้ทั้ง9ท่า ในช่วงระหว่างเรียนก็มีการฝึกฝนให้ร่างกายแข็งแรงนะครับท่าที่1ก็คือท่าเสือออกเหล่านะครับท่าที่2ก็คือท่า ย่างสามขุม ท่าที่3คือท่ากุมพันถอยทัพ ท่าที่4รับหอกโมกขศักดิ์ ท่าที่5ตบผาปราบมาร ท่าที่6ทยานเหยื่อ ท่าที่7กังเลียบเหลา ท่าที่8เน้าคันศร และท่าที่9กินนอนเข้าถ้ำนะครับท่าต่างๆพวกนี้นะครับก็จะได้นำมาฝึกฝนให้เด็กๆได้ ประกอบกับการออกกำลังกายให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ วันนี้คุณครูฝึกไม่อยู่นะครับคุณครูฝึกติดธุระนะครับเลยมาแนะนำท่าต่างๆไม่ได้นะครับ น้องๆที่ท่านเห็นคือน้องๆป .3 นะครับ ความจริงแล้วโรงเรียนเราได้ฝึกให้ ทุกๆระดับชั้นนะครับ โดยจะเน้นที่ป .2 ป .3 เป็นหลักนะครับแล้วก็ป .4 ป .5 ป .6 ตามมานะครับเด็กๆจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ ทุกระดับชั้นเลยนะครับ